ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເນາະ ข้าพเจ้าได้เดินทางมาฮอด Xiangkhouang เมืองแปกหรือว่าโพนสวรรค์นั่นเอง จะพาทุกท่านมาเที่ยวชมมรดกโลกแห่งที่ 3 ของลาวเฮาก็คือทุ่งไหหินนั่นเองเนาะ จุดบริเวณนี้ก็ก่อนที่เราจะเดินทางไปชมทุ่งไหหินนั่นก็ต้องได้มาซื้อปี้เข้าชมก่อนเนาะ อยู่จุดบริการขายปี้ในทางด้านฝั่งกำซ้ายเนาะ ก่อนที่เราจะขึ้นไป เพราะว่าเส้นทางเส้นนั้นเนาะ ที่จะขึ้นไปทุ่งไหหินพวกก็ต้องได้ขี่รถขึ้นไปตื่มอีก แต่ว่าก็ต้องได้มาจอดซื้อปี้อยู่ในจุดนี้กันก่อน ในบริเวณขายปี้นี่เนาะ เพิ่นก็ยังมีบริการเป็นคาเฟ่เป็นห้างขายเครื่องดื่มต่างๆ สำหรับอยู่ในจุดนี้เองเนาะ นอกจากเพิ่นจะขายปี้แล้วเข้าเที่ยวชมแล้วเนาะ ก็ยังเป็นบ่อนวางแสดงสิ่งเศษเหลือสงครามและก็เป็นข้อมูลในการท่องเที่ยวภายในแขวงตื่มนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาซื้อปี้นำกันก่อน ก่อนที่จะเข้าชมนั่นเองเนาะ มีทุ่งไหหินอยู่ Xiangkhouang นี่มีอยู่ 3 จุดเนาะ มีทุ่งไหหิน 1 ทุ่งไหหิน 2 แล้วก็ทุ่งไหหิน 3นั่นเอง สบายดี
สบายดี
เอา 2 ปี้ เป็นคนลาว
คนลาว
เจ้า
ขอบใจ
ขอบใจ
ได้เอารถอันนั้นไป
โดย
เอารถขึ้นไปเอง
โดย ในจุดนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเรามาเบิ่งภายในห้องนี้กันก่อนเนาะ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยว อันนี้คือจะมีเป็นใบปลิวให้เกี่ยวกับข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกแห่งที่ 3 ของสปป.ลาวของไหหินเนาะ เพิ่นจะเป็นการเล่าประวัติต่างๆของไหหินนั้น เราเอาแบบไว้ดีกว่าจุดนี้ อันนี้ก็คือกันเอาเป็นภาษาอังกฤษกับ ອັນນີ້ກໍຄືຈະເປັນກາໝາຍທີ່ອົງການຢູເນສໂກເນາະໄດ້ຮອງຮັບເອົາທົ່ງໄຫຫີນເປັນມໍລະດົກໂລກນັ້ນເອງ ໃນວັນທີ 10 ເນາະ ເດືອນ 7 2019 ອັນນີ້ກໍຄືກ່ຽວກັບທົ່ງໄຫຫີນທີ່อยู่เชียงขวางนี่จะเป็นการเล่า
Des vaisseaux. Pas un truc très
การเสนอเกี่ยวกับทุ่งไหหินนั่นเอง อันนี้เพิ่นก็จะเป็นการเล่าเช่นกันเนาะ ลักษณะต่างๆ
C'est un moyen de passage. Tu peux être, tu vois. Non, enfin, c'est, tu vois, par exemple, tu Non. Là, quand ils disent est-ce qu'il y a besoin de vaisselle, c'est pour dire que c'est un moyen de passage.
D'accord.
Non. C'est par exemple, toi, tu peux être un vaisselle, si j'ai une lame, tu vois. C'est un moyen de passage, c'est pas.
C'est spirituel.
Peut-être spirituel, c'est peut-être ça peut être un vaisseau, enfin, c'est vraiment un moyen de passage.
ระเบิดที่ยังบ่ทันแตกก็หมายถึงอาวุธที่ยังบ่ทันได้สามารถระเบิดได้ เช่นลูกระเบิดที่ลูกปืนทั่วไป ทั้งหมด 17 แขวงในลาวได้รับผลกระทบจากสงครามที่ยังลูกระเบิดที่ยังบ่ทันได้แตกเนาะปรากฏอยู่แต่แขวงเชียงขวางเป็นแขวงที่อันดับ 2 เนาะที่ถูกถิ่มระเบิดหลายที่สุดเนาะประมาณ 25% ของหมู่บ้านทั้งหมดที่ถูกระเบิดบ่ทันได้แตกเนาะในระหว่าง 1964 หาปี 2008 เนาะมีหลายกว่า 50,000 50,000 กรณีเนาะที่เป็นผู้เคราะห์ร้ายจากระเบิดที่ยังบ่ทันได้แตกนั่นเองเนาะอันนี้เพิ่นก็จะเป็นการเล่าก็จะบอกว่าทุกๆ 8 นาทีได้มีการถิ่มระเบิดและเหตุการณ์ดังกล่าวได้ดำเนินไปเป็นเวลา 24 ชั่วโมงตลอดมื้อระยะเวลา 9 ปีนั่นเอง อันนี้ก็คือจุดสีแดงนี่ก็แม่นเป็นขอบเขตในสปป.ลาวเฮาที่มีระเบิดอยู่ทุกจุดเนาะแต่ว่าแขวงเชียงขวางเป็นแขวงที่ยุทธศาสตร์เนาะเราก็มีระเบิดหลายที่สุดนั่นเองเป็นเวลา 9 ปี 1964 หา 1973 นั่นเอง อันนี้ก็คือลูกบูมเนาะที่เพิ่นได้จัดวางแสดงเอาไว้ อันนี้เป็นเช่นกันลูกบูมขนาดใหญ่นะมีน้ำหนักแม้จะมีขนาดอยู่ 250 กรัมเนาะกิโลกับ 550 กิโลภายด้านในของลูกบูมก็จะประกอบมีมอมบี้ประมาณนี้นะทุกคนที่อยู่ด้านใน อันนี้เพิ่นแกะออกเบิดละเช่นกัน แล้วก็บอกว่าประเภทระเบิดซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีอยู่ประเทศลาวเนาะ มีนามว่าลูกระเบิดบอมบี้ ที่ถูกออกแบบเป็นระเบิดที่ถูกจับกลุ่มเป้าหมายแบบจำแนกนั่นเอง นี่ก็ประมาณนี้ รูปที่เพิ่นมีการแต้มเนาะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะ ให้เราได้เห็น ที่มันอยู่ทางด้านในของหน่วยแบบนี้ เวลาแตกออกมา ประเภทชนิดต่างๆ กัน ทางด้านนี้ก็คือ 1945 หา 1975 เนาะ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ต่อต้านการปกครองของฝรั่งเศสอยู่ในอินโดจีนเนาะ แล้วก็ประมาณนี้เป็นหอวางแสดงนั่นเองเนาะ เพิ่นก็มีการเล่าเรื่องราวต่างๆ นับตั้งแต่ในอดีต ภาพต่างๆ จนฮอดปัจจุบันนี้ การเล่า 1970 กองกำลังฮักชาติลาวได้ยึดทุ่งไหหินคืนทั้งหมด ในวันที่ 2 ธันวา 1975 เนาะ ประกาศสร้างตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวขึ้นอย่างเป็นทางการ ก็คือมาฮอดปัจจุบันนี้ก็ครบรอบ 48 ปีนั่นเอง ความเสี่ยงและสิ่งท้าทายต่อไหหินในปัจจุบันและในอนาคต ก็จะมาแสดงในระยะที่ผ่านมาถึงว่าสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเนาะ ว่าสิ่งเกิดขึ้นทางทำลายนะ ถือว่าเป็นการจัดวางได้ดี และเพิ่นก็ยังมีเป็นแผนต่างๆเนาะ ให้เราสามารถไปเที่ยวได้ในแต่ละจุด เพิ่นก็สามารถบ่งบอกให้ได้ว่ามาเที่ยว Xiangkhouang สามารถไปไสได้แน่เนาะ ก็คือนั่นเอง หนึ่ง สอง ทั้งหมดเนาะ อยู่ในแผนของเพิ่นก็มีอยู่ที่ 10 จุดนั่นเองนะ ที่เป็นเด่นๆในการเที่ยว ສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວທີ່ສຳຄັນອື່ນໆເນາະທີ່ທ່ານຄວນຈະມາຢ້ຽມຢາມ ຫໍພິພິທະພັນ Xiangkhouang ບ້ານຕົວນີ້ເນາະ ບ້ານອີ່ຫຍັງເນາະ ບ້ານຕາຈົກບໍ່ ວັດເພຍວັດເນາະ ທາດຝຸ່ນ ອີ່ຫຍັງ ຄອມມູນິຕີ ຮ້ານຂາຍກ່ຽວກັບເຄື່ອງຫັດຖະກຳ ທົ່ງໄຫຫີນ ຮູບພາບຂອງທົ່ງໄຫຫີນທີ່ຖ່າຍທາງອາກາດ ອັນນີ້ຄືເປັນແຜນຕ່າງໆ ການຄົ້ນຄວ້າໃນຍຸກປັດຈຸບັນ ການຄົ້ນຄວ້າທີ່ດຳເນີນໃນຍຸກຕົ້ນປີ 1990 ກໍໄດ້ຢັ້ງຢືນວ່າສິ່ງທີ່ພົບເຫັນແມ່ນສອດຄ່ອງກັບທິດສະດີຂອງນາງໂຄລານີເນາະ ຄືໄຫຫີນທີ່ຖືກສ້າງຂຶ້ນມາເພື່ອເປັນບັນຈຸສົບຄົນຕາຍ. ນັກຮົບຄົ້ນຄວ້າອີກຄົນໜຶ່ງກໍໄດ້ພົບເຫັນວ່າຊາກກະດູກທີ່ໄດ້ຖືກເຜົາມາກ່ອນນັ້ນຝັງຢູ່ໃນອ້ອມແອ້ມໄຫຫີນ. ຫຼັງໆວິທະຍາສາດກໍໄດ້ຄົ້ນພົບວ່າໃນໄຫຫີນນັ້ນແມ່ນບັນຈຸກະດູກເນາະສຳລັບຄົນ ກະດູກຂອງຄົນນັ້ນເອງ. ຕັ້ງແຕ່ປີ 2001 ເປັນຕົ້ນມາໄດ້ມີການສຳຫຼວດລະບຸວ່າປັດຈຸບັນແຂວງ Xiangkhouang ມີຈຳນວນໄຫຫີນຫຼາຍກວ່າ 100 ແຫ່ງ ແຕ່ວ່າຄວາມເປັນຈິງຂອງຄວາມເປັນຈິງ ຄວາມຈິງເນາະກ່ຽວກັບໄຫຫີນໃນປີ 2023 ແມ່ນໄດ້ມີການສຳຫຼວດແມ່ນມີທັງໝົດ 77 ແຫ່ງ ແລະອີກ 30 ແຫ່ງແມ່ນຖືກຮັບຮູ້ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສຳຫຼວດເນາະ. ປັດຈຸບັນທົ່ງໄຫຫີນມີຈຳນວນແລ້ວ 1,999 ໜ່ວຍ ແລະໄຫຫີນໜ່ວຍໃຫຍ່ທີ່ສຸດຢູ່ທົ່ງໄຫຫີນແຫ່ງທີ 1 ມີຊື່ວ່າຖ້ວຍຂອງເຈົ້າຊີວິດ. ໄຫຫີນໜ່ວຍນີ້ມີຄວາມຍາວຢູ່ທົ່ງໄຫຫີນແຫ່ງທີ 2 ນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ເປັນຮູບພາບເນາະທີ່ກ່ຽວກັບໃນການຄົ້ນຄວ້າຕ່າງໆ ແຕ່ວ່າສຳລັບພາບນີ້ກໍຄືເປັນການສັນນິຖານ.
ຄວາມເຊື່ອຂອງປະຊາຊົນໃນທ້ອງຖິ່ນ ໄຫຫີນຂອງຂຸນເຈືອງເນາະ ຕາມການບອກເລົ່າຂອງປະຊາຊົນໃນທ້ອງຖິ່ນ ຂຸນເຈືອງໄດ້ຕີເອົາຊະນະເຈົ້າອັງຄາເນາະ ຜູ້ປົກຄອງ Xiangkhouang ໃນສະຕະວັດທີ 5 ຫຼືທີ 6 ນັ້ນເອງ ເພື່ອສະເຫຼີມສະຫຼອງໄຊຊະນະດັ່ງກ່າວ ຂຸນເຈືອງໄດ້ສັ່ງໃຫ້ກອງກຳລັງ ແລະ ປະຊາຊົນໄດ້ເຮັດໄຫຫີນມາເພື່ອບັນຈຸສຳລັບການດື່ມສະຫຼອງເຈົ້າ. ຍັງເຊື່ອອີກຢ່າງໜຶ່ງວ່າເປັນການນຳມາຈາກປະສົມຂອງຂີ້ຊາຍ, ນ້ຳຕານ ແລະ ໜັງງົວນີ້ ໃຫ້ອົບໃນເຕົາເຜົາຢູ່ໃນບໍລິເວນດັ່ງກ່າວ ທົ່ງໄຫຫີນທີ 1 ເນາະ. ບາງຄົນກໍມີຄວາມເຊື່ອວ່າຊົນເຜົ່າຂະມຸເນາະ ແມ່ນບັນພະບຸລຸດຂອງໄຫຫີນເນາະ ເພື່ອເຊື່ອວ່າໄຫຫີນແມ່ນຖ້ວຍຂອງຄົນແປດສອກນັ້ນເອງ. ແຕ່ປະຊາຊົນໃນທ້ອງຖິ່ນອີກກຸ່ມໜຶ່ງກໍເຊື່ອສຳຜັດວ່າມີວິນຍານທີ່ບໍ່ໄດ້ໄປເກີດເນາະ ມາວົນຢູ່ໃນຂອບບໍລິເວນນັ້ນ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນການສັນນິຖານ ແລະ ກໍຄວາມເຊື່ອຄົນໃນທ້ອງຖິ່ນນັ້ນເອງ. ສິ່ງທີ່ນີ້ກໍຄືເປັນຮ່ອງຮອຍ ແລະ ສິ່ງເສດເຫຼືອຕ່າງໆ ທີ່ເພິ່ນໄດ້ບັນທຶກເອົາໄວ້. ທຸກຄົນ ເພິ່ນກໍໄດ້ຂຽນລາຍລະອຽດຕ່າງໆເນາະ ລະບຸເອົາໄວ້ວ່າແຕ່ລະອັນໝາຍເຖິງຫຍັງ ສື່ເຖິງຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ກໍໄດ້ລະບຸເອົາໄວ້. ແຜນຜັງຕໍ່ມາກໍຈະແມ່ນເປັນການຄົ້ນຄວ້າຂອງທ່ານນາງໂຄລານີ ນັກວິທະຍາ ນັກທໍລະວິທະຍາ ແລະ ນັກບູຮານຄະດີຂອງຊາວຝຣັ່ງ ນາງເທຣນີ ນາງມາເດີແລງເນາະ ໂຄໂລນີ ເປັນຜູ້ນຳພາ ແລະ ຄົ້ນຄວ້າຄັ້ງທຳອິດໃນຊຸມປີ 1930 ໄດ້ສຶກສາຄົ້ນຄວ້າເອົາແມວຂອງໄທຫີນ ໄດ້ຄົ້ນພົບວ່າລູກປັດທີ່ເຮັດດ້ວຍແກ້ວ ແລະ ກະດູກຂອງມະນຸດ. ນອກຈາກນັ້ນຍັງມີການສຳຫຼວດຖ້ຳແຫ່ງໜຶ່ງບໍລິເວນໃກ້ຄຽງ ພົບເຫັນເປັນບູຮານຄະດີ ເປັນຂໍ້ມູນເນາະ ພິສູດຫຼັກຖານຂອງລາວ ເປັນບ່ອນຄົນເຜົາສົບຄົນຕາຍນັ້ນເອງ. ອັນນີ້ກໍຄືໃນຊ່ວງທີ່ເພິ່ນມີການຄົ້ນຄວ້າເນາະ ພາວາດຕ່າງໆ. ນີ້ເນາະ ຜູ້ທີ່ເພິ່ນຊື່ວ່າມາເດີແລງ ໂຄໂລນີເນາະ ຮູບພາບຂອງເພິ່ນທີ່ເປັນນັກຄົ້ນຄວ້າໃນຕອນນັ້ນ. ການເວລາ ແລະ ຂະບວນວິວັດທະນາການ ຍຸກຫີນບູຮານ ໄລ່ມາ ທົ່ງໄຫຫີນ ໄຊຊະນະອັນຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງຂຸນເຈືອງຕໍ່ເຈົ້າອົງຄາ. ອັນນີ້ຄືປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຄືຢູ່ບໍລິເວນພາຍດ້ານໃນຫໍວາງສະແດງ ບ່ອນທີ່ເຮົາຊື້ປີ້ນີ້ ຫຼືວ່າທ່ານໃດເນາະ ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາກໍລອງຍ່າງເຂົ້າມາເບິ່ງ ມາສຶກສາ ລອງມາທ່ຽວຊົມເນາະ ໃນຫໍວາງສະແດງໃນແຫ່ງນີ້ໄດ້ເນາະ. ເພິ່ນກໍຈັດວາງສະແດງທຸກມື້ເລີຍເນາະ.